สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกรียนหนังซีซั่นสองห่างหายกันไปนานนะครับผมสำหรับรายการนี้รายการ REVIEW หนังสนุกสนุกที่น่าสนใจนะครับวันนี้ครับกลับมาครั้งนี้ก็จะมา REVIEW หนังเรื่องไหนไปไม่ได้เลยครับนอกจากสัปเหร่อ กับหนังภาคแยกในจักรวาลไทบ้านที่โอ้โห กี่ปีแล้วอ่ะก็ประมาณ สี่ห้า ปีได้ครับสำหรับหนังเรื่องนี้เนี่ยเขาเกริ่นมาตั้งแต่ไทบ้านภาค สองจุดสอง แล้วนะครับว่าเฮ้ยจะมีหนังเรื่องนี้นะที่จะมาในโทนแบบหนังสยองขวัญเลยอ่าแต่ด้วยเกิดเหตุการณ์อะไรหลายอย่างนะครับผมก็ทำให้ต้องเลื่อนออกไปไกลไปไกลจนมาถึงปีนี้เราก็ได้ดูกันแล้วนะครับ อ่ะต้องบอกก่อนนะครับว่าเนื้อเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะต่อเนื่องจากไทบ้าน สองจุดสอง เลยแล้วก็มันก็จะต่อเนื่องกับภาคแยกเรื่องที่แล้วอย่างหมอปลาวาฬด้วยนะครับผมอ่าเผื่อใครไม่รู้กันนะครับมา REVIEW กันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับผมความรู้สึกหลังดูจบนะครับโอ้โหก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นหนังที่ครบรสมากๆเลยนะครับ สนุกก็คือสนุกไปเลยตลกก็คือตลกสยองก็คือน่ากลัวใช้ได้แล้วก็ฉากดราม่าทำได้ดีมากๆเลยครับมันเหมือนกับเอาเรื่องของความเป็นความตายวัฏจักรชีวิตเกิดแก่เจ็บตายมาเล่าในเรื่องนี้ผมเชื่อว่ามันต้องตรงกับชีวิตใครบางคนแน่ๆผมก็เคยมีเหมือนกันคนที่ผมรู้จักอะไรเงี้ยแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วผมก็ ลืมเขาไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับผมหนังเรื่องนี้เนี่ยมันก็สะท้อนชีวิตของคนเราอะไรหลายๆอย่างมากๆเลยครับคนไปนะมันไม่เสียใจถ้าคนอยู่นะคนอยู่นี่เป็นทุกข์หนักกว่าเดิมเนี่ยครับคนที่ไปเนี่ยคือแบบอ่ะโอเคถึงจะไปแล้วแต่ก็หมดห่วงแล้วอะไรเงี้ยแต่คนที่อยู่เนี่ยคือแบบมันทุกข์ยิ่งกว่าครับคือแบบมันยังเสียใจไม่เลิกอะครับผม นี่แหละหนังเรื่องนี้เขาก็เล่าเรื่องของความเป็นความตายออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับคือแบบ เออเข้าใจอะชีวิตเนี่ยเราต้องทำให้ดีที่สุดเรารักใครเราเป็นห่วงเราควรทำดีกับเขาให้ดีที่สุดก่อนที่ชีวิตในอนาคตหลังจากเนี้ยไม่รู้ว่าจะเป็นจะตายยังไงเราควรดูแลเขาให้ดีที่สุดก็พอแล้วนะครับผมโหเรื่องนี้เขาทำได้ดีมากๆครับและนอกจากที่เขาจะเล่าเรื่องของเป็นความตายเรื่องของชีวิตแล้วเนี่ยนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีการเล่าเรื่องของอาชีพสัปเหร่อด้วยอ่าสมกับชื่อเรื่องเลยสัปเหร่อนะครับเราก็จะได้รู้ว่าอาชีพสัปเหร่อเนี่ยเขาทำยังไงบ้างมันมีความหมายอย่างไรไอ้ทุกคำถามทุกแง่มุมของอาชีพสัปเหร่อก็จะบอกเล่าผ่านตัวละครพี่เจิดในเรื่องนะครับที่พี่เจิดแกแกจะถามตลอดเวลาเฮ้ย พิธีเนี่ยเขาทำทำไมอ่ะเขาทำไปเพื่ออะไรมันมีความหมายอะไรนี่แหละคือสิ่งที่เราจะได้รู้ผ่านมุมมองอาชีพสัปเหร่อที่แบบโอ้โห ก็ได้เรียนรู้เยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับอ่าเรื่องความเป็นความตายก็มีเรื่องอาชีพสัปเหร่อก็มีส่วนเรื่องราวต่างๆผ่านตัวละครในจักรวาลไทบ้านเนี่ยก็ยังคงมีเหมือนเดิมแล้วนะครับผมตอนดูไปเนี่ยผมก็จับสังเกตแล้วว่าเฮ้ยตัวละครนี้เนี่ยเฮ้ยเขาเป็นยังไงนะเขาเป็นยังไงนะเขาเป็นยังไงนะแล้วมันจะส่งผลต่อจักรวาลในเรื่องต่อๆไปยังไงประมาณนี้เนี่ยนะครับผม ทีนี้เราก็จะได้รู้กันนะครับมาพูดถึงในมุกตลกกันบ้างนะครับผม อย่างที่รู้กันนะครับว่ามันไม่ใช่หนังผีจ๋าขนาดนั้นมันจะมีแทรกความตลกเข้ามาบ้างนิดนึงนะ โหเรื่องนี้บอกได้เลยว่าโอ้โห มันฮาทุกช็อตทุกการเลยนะครับผมตอนที่ผมไปดูหนังเรื่องนี้เนี่ยโหคนเต็มโรงมากนะครับเรียกว่ามาแรงสุดๆจะห้าสิบล้านแล้วจะร้อยล้านแล้วนะครับผม ต้องบอกไว้เลยว่าเสน่ห์ของจักรวาลไทบ้านเนี่ยมุกตลกนี่มันขาดไม่ได้จริงๆครับโอ้โหมันฮามากฮาจริงๆนะครับถึงแม้ว่าบางมุกเฮ้ยเดี๋ยวมันจะต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอนแต่สุดท้ายมันก็ยังตลกได้อยู่ดีครับผมคือแบบโห มันฮาหนักจริงๆอะครับผมก็ขอให้รักษาความตลกแบบธรรมชาติธรรมชาติอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับนะ ส่วนเรื่องต่อไปเรื่องของความน่ากลัว ถ้าถามผมนะ มันก็ยังไม่ถึงขั้นแบบวิน่ากลัวน่ากลัวจิตตกอะไรขนาดนั้นมันก็จะแตกต่างจากหนังผีไทยเรื่องอื่นนะครับที่แบบเน้น jump scare เน้นบรรยากาศเน้นความหลอนเรื่องนี้มันก็มีอย่างนั้นอยู่เหมือนกันครับมีเน้นบรรยากาศเน้นความหลอนเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้มาแบบโจ่งแจ้งหรือทำให้เราแบบน่ากลัวจนนอนไม่หลับไม่ใช่อย่างนั้นพอมาถึงจังหวะที่แบบเฮ้ยมันต้องน่ากลัวแล้วนะมันต้องน่ากลัวนะสุดท้ายมันก็กลับมา ตลกได้ครับผมโอ้บอกได้เลยว่า เขาเน้นจังหวะกันได้ดีจริงๆมันก็มีเหมือนกัน jump scare ครับแต่ว่าเขาไม่ใช้จังหวะพร่ำเพรื่อเหมือนหนังเรื่องอื่นไม่เหมือนเรื่องของแขกไม่เหมือนหนังผีเรื่องอื่นที่เคยดูมาเลยเรื่องนี้นะเขาก็จะมีสไตล์การเล่าเรื่องการหลอกผีที่มันแบบ เออ จังหวะนี้มันได้เลยทำไมหนังผีไทยเรื่องอื่นไม่ทำแนวนี้บ้างอะ สัปเหร่อนี่เขาแบบมาจังหวะเป๊ะๆแล้วนะทำไมหนังเรื่องอื่นแบบ แห่แห่แห่ตลอดไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่องดราม่าผมก็เล่าไปแล้วนะครับในเรื่องชีวิตหลังความตายเรื่องของวัฏจักรชีวิตเรื่องของมุมมองสัปเหร่อผมก็ได้เล่าไปแล้วก็บอกได้เลยว่าฉากดราม่าก็ทำได้ดีมากๆเลยนะครับตอนแรกผมคิดว่าในใจแล้วเฮ้ยมันจะมีฉากที่แบบ ทำให้ผมแบบน้ำตาไหลได้ไหมก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับผมแต่ก็ทำดราม่าได้ดีทำดราม่าได้ดีใช้ได้เลยนะครับ สุดยอดจริงๆครับผมเรื่องเทคนิค production เนี่ยผมบอกเลยว่า สุดยอดมากๆอยากให้ทุกคนไปดูกันผมพูดอะไรมากไม่ได้เดี๋ยวมันจะ spoil นะครับผมแต่บอกเลยว่า มีวิวัฒนาการที่ดีขึ้นมากๆเลยนะครับไม่ต้องห่วงแล้วล่ะว่าหนังเรื่องต่อไปหลังจากเนี้ยจะเป็นยังไง เรื่องนักแสดงโห บอกเลยว่า มันดีหมดนะครับ แล้วด้วยความที่ตัวละครในจักรวาลไทบ้านเนี่ยมันเยอะมาก ผมขออยู่ยกมาสี่ตัวละครแล้วกันนะครับผม เริ่มแรกเลยก็คือสัปเหร่อศักดิ์ครับสัปเหร่อศักดิ์ในเรื่องนี้เนี่ยโอ้โห ตอนช่วงท้ายๆเรื่องในไทบ้าน สองจุดสอง เนี่ยก็เล่นดีอยู่แล้วนะครับ พอมาเรื่องนี้เนี่ยโอ้โห เล่นดีมากๆเลยครับ อันนี้ผมไม่รู้นะว่าเขาเคยมีผลงานเรื่องอะไรมาบ้างอะแต่พอมาเห็นในเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหเขาทำดีมากจริงๆนะครับ ต่อไปก็คือพี่เน็กนฤพลครับเขาเป็นระดับเป็นศิลปินแกรมมี่โกลด์ได้มาเล่นหนังในจักรวาลไทบ้าน น่าจะเป็นเรื่องแรกเลยก็ได้นะครับผมในบทของพี่เจิด พี่เน็กแกก็เล่นดีมากๆเลยครับ คือแบบเราได้เรียนรู้จากเขาว่าเฮ้ย ไอสิ่งที่เขาสงสัยในพิธีกรรมของสัปเหร่อเนี่ยมันเป็นยังไง มันมีความเชื่ออะไรยังไง และเรื่องราวแง่มุมของพ่อลูกเนี่ยโอ้โห เขาก็เล่าดีออกมามากๆเลยครับ คือแบบ รู้สึกผูกพันไปแล้วครับผมทำได้ดีจริงๆครับ พี่ตาต้าในบทของพี่เซียงเนี่ยโอ้โหก็ยังเล่นดีเหมือนเดิมครับผม มีวิวัฒนาการที่ชัดเจนมากๆเลยครับว่าในเรื่องนี้เนี่ยพี่ตาต้าแกเนี่ยต้องเล่นบทดราม่าที่หนักกว่าเดิมครับ ในจักรวาลไทบ้านเนี่ยแกก็เล่นดราม่าเก่งอยู่แล้วนะ แต่พอมาเรื่องนี้เนี่ยมันบ่งบอกถึงการแสดงที่ชัดเจนมากขึ้นไปอีกนะครับผม ความดราม่านี่แบบโอ้โหหนักยิ่งกว่าในจักรวาลเนี่ยครับโอ้ สุดๆจริงๆ พี่แพมมี่สถิดาครับในบทของพี่ใบข้าว เรื่องนี้นี่ต้องรับบทหนักหน่อยนึงนะครับผมเพราะว่าต้องเล่นเป็นทั้งผีเล่นเป็นทั้งคนโอ้โหพี่แพมมี่แกสวมบทวิญญาณผีใบข้าวที่แบบโอ้โหรู้เลยว่าเป็นผีจริงๆนะครับผม โอ้โหบอกเลยว่าโผล่มาแต่ละทีเนี่ยก็น่ากลัวอยู่นะ น่ากลัวอยู่นะ แต่พอปรับเปลี่ยนมาในร่างคนเนี่ยก็พี่แพมมี่ก็ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะครับผมรวมถึงได้แสดงฉากดราม่าร่วมกับพี่ตาต้าอีกโอ้โห บอกเลยว่า ถ้าใครได้ติดตามตั้งแต่ไทบ้านภาคแรกจนมาถึงตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้อินกับความสัมพันธ์ของคู่นี้พอสมควรเลยนะครับอินตั้งแต่ยันหนังยัน เอ็ม วี เลยครับผมโหบอกเลยว่าคู่นี้นี่มันแบบ เฮ้ย ก็ ก็เห็นใจทั้งคู่เลยครับในเรื่องนี้เนี่ย ทำได้ดีจริงๆส่วนตัวละครอื่นๆในเรื่องเนี่ยก็ยังทำได้ดีเหมือนเดิมยังแสดงดีเหมือนเดิมเลยล่ะครับผม บอกเลยว่า ดีทุกกระเบนนิ้วจริงๆครับก็ขอสรุปแล้วแล้วกันนะครับผมเป็นหนังผีที่ ไม่ได้แบบน่ากลัวอะไรขนาดนั้นก็ยังอยู่ในจังหวะที่แบบเออยังอยู่ในประมาณแบบกลางๆไม่ได้หลอนอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็ยังใช้ได้ เผลอๆอาจจะดีกว่าหนังผีไทยเรื่องอื่นที่เคยดูมาครับ เรื่องของความตลกอันนี้ไม่ต้องห่วงครับมันตลกทุกฉากอยู่แล้วฉากดราม่าก็ขยี้ให้เราแบบ สุดจริงๆนะครับผม แล้วเราก็ได้รู้แง่มุมพิธีกรรมของการเป็นสัปเหร่อได้รู้การพิธีกรรมของศพได้รู้ชีวิตหลังความตายวัฏจักรชีวิตของคน ชีวิตของคนที่อยู่เนี่ยมันทุกข์ยังไงชีวิตหลังความตายของเขาเนี่ยมันเป็นยังไงเราก็จะได้รู้ผ่านเรื่องนี้นี่นะครับอ๋อเกือบลืมไปครับเรื่องนี้เนี่ยกำกับโดยพี่ต้องเตนะครับผมพี่ต้องเตเขากำกับนะครับผมโหกำกับได้ดีมากๆเลยนะครับผมอยากดูหนังเรื่องของพี่แกเรื่องต่อไปเลยว่าเรื่องต่อต่อไปมันจะดีขนาดไหนเนี่ยโอ้โหพี่ต้องเตนี่ถือว่าเป็นผู้กำกับที่ทำหลายหน้าที่เลยครับตัดต่อทำ sound score เล่นเอง กำกับเองเขียนบทเอง ก็รอติดตามเลยว่าหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าสัปเหร่อผมขอให้คะแนนไปที่ เก้าเต็มสิบครับ ใกล้จะร้อยล้านแล้วครับใครที่ยังไม่ดูหนังนี้รีบไปดูกันครับก่อนที่เขาจะออกจากโรงซะก่อนบอกแล้วว่าหนังดีแน่นอนครับใกล้จะร้อยล้านแล้วครับไปเชียร์กันเยอะๆครับไป cheer up กันเยอะๆมี end credit หนึ่งตัวให้ดูด้วยนะครับผมมี end credit หนึ่งตัวให้ดูด้วยอย่าเพิ่งลุกไปไหนครับ ผมไม่บอกแล้วกันว่าไอ้ end credit ที่ว่ามันจะเป็นอะไรอ่า เราติดตามกันนะครับผมว่าเรื่องราวในจักรวาลไทบ้านหลังจากนี้และรวมถึงหนังนอกจักรวาลจากค่ายไทบ้านสตูดิโอจะมีอะไรแบบใบ้ๆมาในปีหน้าอีกไหมก็ต้องรอติดตามกันด้วยนะครับผม โอเคแล้วครับจบไปแล้วครับสำหรับการ REVIEW ในครั้งนี้มาดูกันครับว่าเรื่องต่อไปที่ผมจะนำมา REVIEW จะเป็นเรื่องอะไรนะครับขอฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับเกรียนหนังซีซั่นสองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ